สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมิ้นมาพร้อมกับรถคันใหญ่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องขึ้นเหนือล่องใต้บ่อยๆ มิ้นแนะนำเลยคันนี้นะคะ เป็นตัว 4 ประตูตัว Highlander ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาเดินชมบริเวณรอบๆคัน แล้วก็ดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ มิ้นจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆด้วยจ้า สำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็น Isuzu All New นะคะ เครื่อง 3,000 ตัวนี้นะคะ 3.0 ดีเซลนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Highlander นะคะ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ จะเป็นตัว ZVGS นะคะ มาพร้อมกับแม็กแฟชั่นหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่มิ้นบอกนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้สะดวกสบายมาก เพราะว่าคันนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ แรงม้าเยอะนะคะ แล้วก็สามารถตัวนี้เป็นตัวสูงด้วยเนาะ มาพร้อมกับระบบไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ ระบบไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าหล่อๆแบบนี้เลยสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกนะคะ ไม่ใช่สีขาวธรรมดานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวมุกเลย เครื่องยนต์ 3,000 นะคะดีเซลนะคะ เดี๋ยวมิ้นพาเดินชมบริเวณรอบๆคันกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ว่าสำหรับตัวนี้นะคะ บรรยากาศในภายในห้องโดยสารของเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ เปิดมาแล้วนะคะ ตัวนี้หรูหรามากลูกค้าจ๋าก็คือรถโซน VIP มากนะคะ ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ เบาะสีน้ำตาลเข้มนะคะ จะดูหรูๆประมาณนี้นะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย นะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย ส่วนเบาะนะคะ เบาะก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าจ๋าเบาะปรับไฟฟ้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ต้องใช้มือโยกแล้ว ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ให้ดู เกียร์แมนนวลนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ มีจอมีกล้องหลังนะคะ ลูกค้าจ๋ามีจอมีกล้องหลังนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ แน่นอนตัวนี้จะมีแอร์แบ็กมาให้ 2 ลูกนะคะ ก็คือถุงลมนิรภัยนั่นเอง แล้วก็จะมี ระบบช่วยเบรก ABS ด้วยนะคะ ระบบช่วยเบรก ABS นะคะสำหรับตัวนี้รถยนต์ปี 2012 นะคะ รถยนต์ปี 2012 ตัวนี้จะเป็นรถยนต์เข้าใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋ามิ้นยังไม่ทราบราคานะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวมิ้นปักหมุดราคาให้ นะคะ เราขายไม่แพงแน่นอนนะคะ โชว์รูมของเรานะคะ เป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการนะคะ แล้วก็ขายถูกที่สุดในสมุทรปราการแล้วนะคะ มีกล้องหลังแบบนี้ นะจ๊ะ ในส่วนของเรื่องเอกสารนะคะ เอกสารก็จะมีบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือนนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ หรือแต่ละอาชีพเนี่ยเอกสารก็จะแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์ 099129 ตามด้วย 2000 นะคะ มิ้นขอฝากอีกนิดนึงนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะ1นะคะก็คือทางช่องทางเพจปากน้ำเกรียงไกรสาขาบางพลีนะคะ ช่องทางที่2นะคะช่อง YouTube นะคะมิ้นฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องเฮียโจขายรถมือสองสมุทรปราการนะคะ ช่องทางที่3นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ 099129 ตามด้วย 2000 นะคะ มิ้นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยสำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า